ไอ้พงไปไส
ไปอั่นเอารถที่ว่า เอา ไอ้มาฮอดรถ
ได้ข้าวหนึ่งมาพากำลังไอ้นี่ลาเพิ่น เป็นได <laughs> ไปทำหน้าที่ของตัวเอง เปิดวงวันที่เท่าไหร่ 27พร้อมมื้อเดียวกันเลย
เดียวกัน
ครับผม ฮะ ไม่กล้องตัวไหนกล้องใหญ่
ไอ้สมัย
ไคแหน่อยู่ก็อยู่ตามสภาพฮอดยามจั่งซี้มันก็ยากหลบกินหลบไปอยู่มันได้ดำตากแดดเนี่ยลาแล่นเบิ่งเขาซ้อมเต้นเบิ่งเขาคือจั่งเห็นแหล้ว เบิ่งเขาเฮ็ดชุดเบิ่งเขาซ้อมดนตรี บัดนี้หม้องเฮ็ดดนตรีก็ย้ายออกไปอยู่ทางหลังหม้องทางโกดังโรงสีมันก็หั้ง ย่างไปหลายหม้องกว่าเก่าบาด ดำบ่ได้ไปคอนเสิร์ตก็มีแต่อยู่วงอย่างเดียวช่วงนี้
เออเอื่อยก็ไปงาน
แม่นพี่แอนก็ไปงานซุมื้อ แต่ว่าเพิ่นก็หลักๆเพิ่นก็อยู่กรุงเทพ แต่มื้อคืนนี่มาซ้อมนำอยู่เพราะมื้อวานเล่นอยู่อุดร
คิดฮอดอยู่ค่ะบ่ได้ไป
เออ บ่เป็นหยังทำหน้าที่ของไผของมันของตัวเองให้
ค่ะ
ดีที่สุดแล้ว
ไป
มันเป็นอาชีพของเราล่ะมันเซาบ่ได้ดอก แล้วก็ ไปเฮ็ดอิหยังมันก็บ่คือหมอลำดอก แม่นสิอยู่วงใดเราก็ยังใช้คำว่าอาชีพหมอลำอยู่ แล้วเราไปอยู่เรา ออกไปเฮ็ดแนวอื่นนี่มันก็บ่คือหมอลำในนาทีนี้เดะนี่ หมอลำนี่หากินง่ายสุดแล้วแล้วก็อิสระแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามักเราก็ต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดล่ะมันทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ล่ะมันเวลามันหมุนชีวิตเราก็ต้องหมุนไปนำบางเทื่อมันกำหนดอิหยังบ่ได้ดอก มันประสบการณ์มันก็สิเฮ็ดให้เรา ใหญ่ขึ้นเก่งขึ้นมันคนมันบ่ได้ สมบูรณ์แบบหรือว่าดีทุกอย่างบางอย่างเราเลือกได้เลือกบ่ได้มันก็แต่ละมื้อแต่ละวันมันก็บ่คือกัน แล้วก็คำว่าประสบการณ์บางเทื่อมันก็เอามาใช้บ่ได้กับอาชีพหมอลำดอกเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นล่ะเราก็ทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด
เห็นภาพนี้คือดีใจ
<laughs>
บ่ได้ไปหาจัก
เออ มันยากก็2 ปีแล้วแม่นบ่ปีที่สองแม่นบ่ลูก
สอง
2 ปีแล้ว อยู่นี่เราก็เฮ็ดเราก็หาแนวมันดีใส่ล่ะเรามี ความสามารถมีคุณภาพอยู่แล้วบัดนี้เราเป็นนางเอกแม่นบ่เป็นนางเอกบัดนี้เป็นนางเอกนี่คือมันสิเป็น idol ของหมู่โดยอัตโนมัติ